Super Sentai ในดวงใจของน้องก้องนะครับ โกเรนเจอร์กับจูเรนเจอร์ครับ
จูเรนเจอร์ครับ
จูเรนเจอร์กับไดเรนเจอร์ครับ
จูเรนเจอร์ครับ
จูเรนเจอร์กับคาคุเรนเจอร์ครับ
คาคุเรนเจอร์ครับ
คาคุเรนเจอร์กับกิงกาแมนครับ
คาคุเรนเจอร์ครับ
คาคุเรนเจอร์กับกาโอเรนเจอร์ครับ
กาโอเรนเจอร์ครับ
กาโอเรนเจอร์กับเฮอริเคนเจอร์ครับ
กาโอเรนเจอร์ครับ
กาโอเรนเจอร์กับอาบะเรนเจอร์ครับ
อาบะเรนเจอร์ครับ
อาบะเรนเจอร์กับเดกะเรนเจอร์ครับ
อาบะเรนเจอร์ครับ
อาบะเรนเจอร์กับมาจิเรนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์กับโบเคนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์กับเกคิเรนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์กับชินเคนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์ครับ
มาจิเรนเจอร์กับโกไคเจอร์ครับ
โกไคเจอร์ครับ
โกไคเจอร์กับดอนบาเทอร์ครับ
โกไคเจอร์ครับ
โกไคเจอร์กับบุนบูมเจอร์ครับ
โกไคเจอร์ครับ
โกไคเจอร์กับโกจูเจอร์ครับ
โกไคเจอร์ครับ
โกไคเจอร์กับสปอร์ตเรนเจอร์ครับ
สปอร์ตเรนเจอร์ครับคลาสสิกจริง
สปอร์ตเรนเจอร์กับไลเรนเจอร์ครับ
ผมชอบเล่นไลเรนเจอร์มากสมัยก่อน แน่นอน
ไลเรนเจอร์กับสี่เทพผู้พิทักษ์ครับ
สี่เทพผู้พิทักษ์
คำตอบคือสี่เทพผู้พิทักษ์นะครับ
ขวัญใจเด็กหนวด
ทำไมถึงชอบสี่เทพผู้พิทักษ์เหรอครับ
คลาสสิกคลาสสิกที่สุด